สวัสดีครับวันนี้กับผม MZG channal วันนี้เราจะมาเล่นเกม Destraga กันต่อนะครับต่อคลิปที่แล้วเลย เอาละไม่เสียเวลาไปเริ่มเล่นกันเลย ไป
เอาครับ stage 5แล้ว Celia ปะทะมิเลน่า มาเลยสาวน้ำแข็ง ด่านนี้เหรอ เยี่ยม ไม่ เปิดมาก็พายุเลย ชึบเฮ้ยปั๊บปั๊บปั๊ง ยาสลบไม่ใช่ยาโมเตสลบ หัดทำมาหากินซะบ้าง ขายน้ำแข็งขายก็ยังดี เฮ้ย ปึ๊บปิ้วปิ้วปิ้ว ท่าประสาน โอ้ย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  มีการส่งท้ายอีก รอบ 2 ไฟ เฮ้ย ทำหยัง ทำหยังทำบ่ได้ เฮ้ย บัวบานรอบสอง ท่าประสานจิ้ว เจียวสายลมบวกบัว ป้องกันได้อีกเฮ้ยชึบปุ๊บ น้ำแข็งปั๊บปั๊บปั๊บเฮ้ยป้องกันได้ ท่าประสานปั๊บปั๊บปั๊บ เฮ้ยชุบปิ้วโอ้ย ตัวเองจะตายแล้วโอ้ย ฟื้นสิ ลมยามเย็น ซ้ำไป winner stage 6จำไม่ได้ครับมีกี่ด่านเนี่ย conquer เหรอ <laughs> ขออภัยที่แพ้บ่อยนะครับ เดี๋ยวผมไม่ได้เล่นนานแล้ว ลมยามเย็นไม่ช่วยเลยโอ้ยอ้อโอ้ย ไอ้ชิบโอ้ยโอ้ย ยุยข้าประสานปุ๊บปุ๊บ ต้องเน้นตีไว้เป็นหลัก ตีแรงอย่าไปสนใจทำต้องทำตายอะไรก็อย่าใจมันกัน ยุยยับพิว บัวสีเรา โอ้ยรอบซุ้มประตูไม่ได้ไงเนี่ยโหดไปละ เฮ้ยลมยามเย็น หนุกไหม เย็นดีเนาะ ชื่อพุ่งใส่ ปึ๊บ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 ลมยามเย็น เดี๋ยวเรียกลมก่อน ลมเอ๋ย จงส่งให้ฉัน ลมยามเย็น มันจะง่ายง่ายอย่างนี้เนาะ stage 7มีกี่ stage แน่เนี่ย กลาดเลย อ๋อครับ เจอตัวเอกแล้ว โอ้ย ผู้ใช้สายฟ้า เทพอัศนีเหรอ เฮ้ย ชึบ ไม่ยิงจิ้วปิ้วปิ้วปิ้ว เฉยปั๊บปั๊บปั๊บปิ้วไม่โดนอีก ปั๊บปั๊บปั๊บ นี่ จุ้ย โอ้ย เออ ว้าไม่โดนสักนิด เฮ้ย แกยิงรัวได้ฉันก็ยิงรัวได้เหมือนกัน บัวสีเรา เออโอ้ยป้องกันได้อีก เอ้ยเอ้ยเอ้ยเออ ลมยามเย็น เออเอ้ยอ้อเออ เกือบไม่รอด พุ่งเข้าใส่เออเอ้ยเอ้ยเอ้ยเออ โอ้ย เอ้ยอ้อ คอมโบอะไร เอ้ยเอ้ยเอ้ยเออ ลมยามเย็น เออไม่ทัน จิ้วจิ้วจิ้ว อ้อ เออ ตกลงมันกี่ท่ามาเนี่ย อ้อย ชึบ ปิ้วปิ้วปิ้วมันกันได้อีก ถ้าคอมโบมทำยังไงวะ อ้อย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  ทีแรกทำท่าเหมือนเราได้เปรียบนะแต่พอเล่นไปเล่นมาปุ๊บเราเสียเปรียบเอง ลมยามเย็น เออเออเออ วางผลได้ดีทีเดียว ฮ่าฮ่า เซแปด น่าจุดสุดท้ายแล้วมั้งครับ ลาวัน คนอะไรชื่อลาวัน ไม่รู้แต่นี่ก็โหดพอตัวครับมันปล่อยพลังขึ้นเต่าได้ด้วย เออ ดูซิพลังขึ้นเต่าของแก กับพลังลมของฉันใครจะเหนือกว่ากัน เออ ยิงเลเซอร์ได้ด้วย ชึบหลบได้ ลมยามเย็น เออ เออ ชึบ เออ
I just had to win.
เย่สู้แบบไม่เสียเลือดเลย หายากกันเนี่ยลงเวที ชึบลบปั๊บปั๊บปั๊บ เฮ้ยลบปั๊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 บลมจะโอ้ยโอ้ย นางเกงผู้หญิง โชว์กางเกงในสีขาวให้ดูก่อน ชึบอ้อ หือแรง เออฟื้นสิฟื้นเออ โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย อ้อ
You waste my time.
เออ พัดกันใช้ เอาครับ เราจะแพ้ไม่ได้เดี๋ยวคนดูจะว่าอ้อย โอ้ย โอ้ยอ้อ มันจะแพ้ไม่ได้ครับเสียเกียรติ MZG หมด เอ้ยจิ้วจิ้ว เอ้ยอ้อเอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ย เอ้ย โอ้ยอ้อ กินในสิโอ้ย
Fool! You'll never beat me.
คุณเห็นไหมครับขาวๆตรงนั้น <laughs> ชึบ ลมยามเย็น เออ จุบปุ๊บปุ๊บปิ้วเที่ยวสายลมเวฟสอง พายุหมุน เวฟสอง โบสีเราเวลสาม
I just had to win.
เย่ กางเกงในสีขาวชนะ ลมยามเย็นโอ้ย เดี๋ยว โบสีเรา เวลสามโอ้ กันได้อีกหมดไปละ จิ้วเคียวสายลมเวลสอง พายุหมุนเวลหนึ่ง โบเวลสอง เคียวสายลมเวลสอง จึ๊บ หลบได้ พายุหมุนเวลสาม เย้ ชนะแล้ว เอา คิดว่าจบแล้วยังไม่จบอีก ซูเปอร์ 79เอาครับราชาผู้แข็งแกร่ง ถ้าเกิดใครเล่นโหมดเนื้อเรื่องมานี่ก็จะรู้ครับมันแข็งแกร่งแค่ไหน พระเอกเราบางครั้งก็เอามาอยู่เลย แต่นางเอกทำได้เพราะผู้หญิงแข็งแกร่งที่สุดในโลก อ้อ โอ้ย ดอกกุหลาบแห่งความมืด ท่าประสานจิ้ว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  โอ้ย ลมยามเย็น เร็วกว่า เย่ รอบทูมาจบกันดีกว่าราชา ลมยามเย็น โบสีเรา พายุหมุน โอ้ยสลบทั้งคู่ โอ้ย พายุหมุนเวล3เอา2เออ
I just had to win.
เย่ จบแล้ว สวยสวยสวยนะครับ สวย ผมเช41พร ว้าว หน้าที่หนึ่งด้วย ตั้งชื่อก่อน จะลึกไว้ให้คนเขารู้ครับว่าผมเก่งแค่ไหน ถุย <laughs> เรียบร้อย เย่ ก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิป ดิสไม่ใช่ destraga วันนี้ก็ลำบากพอดูครับ แพ้ไปหลายรอบเลย ก็ขอบคุณที่ชมคลิปจนจบนะครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์เดี๋ยว กดไลค์กด sub ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการต่อสู้ต่อไป ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บาย